เอกสารที่ต้องยื่นอะ ตอนนั้นที่คุณเพ้นท์ยื่น ยื่นอะไรบ้างนะคะ?
ตอนนั้นแหละครับก็ยื่นผมยื่นเรซูเม่ไปก่อนแล้วก็พวก medical license pilot license แล้วก็ตอนนั้นยื่น
อืม
transcript ตอนจบมหาลัยรังสิตครับแล้วก็ ยื่น English ไอ ซี โอ level หกไป
อ๋อ Logbook อะไรต้องเอาไหม?
ใช่ครับผม แล้วก็ logbook ด้วยใช่ครับ logbook รู้สึกจะสาม
อ๋อ
แค่สามหน้าหลังนะครับสามหน้าหลังหรือห้าหน้าหลังเลยประมาณเนี้ย
ตอนนั้นกี่ชั่วโมงบินน่ะ คุณเพ้นท์ที่ยื่นไปอะค่ะ?
ตอนนั้นผมยื่นไปประมาณสองร้อยประมาณสองร้อยต้นๆนะฮะแต่ว่าทีเนี้ยครับพอเราผ่านสัมภาษณ์แล้วอะครับสายการบินเราอยากเขาอยาก take เราแล้วเขาบอกว่าผมต้องไปเก็บให้ครบสามร้อยชั่วโมงบินก่อนที่เขาจะส่งไป train ตอนนั้นผมก็ มีสองร้อยกว่าก็ก็เก็บเยอะอยู่ฮะที่อเมริกาตอนนี้คือมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าคือคนอยากเก็บชั่วโมงเยอะถูกไหมฮะก็
ค่ะ
มันจะมีคนที่แบบว่าอยากเช่าเครื่องฮะแล้วก็ไปแชร์เขา
อืม
ก็ไปบินแล้วก็เก็บชั่วโมงวันหนึ่งก็บินแบบเจ็ดแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยครับเก็บชั่วโมงให้ครบสามร้อยก็
อ๋อ
ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเพราะว่าถ้าเกิดแชร์กับอีกคนหนึ่งแล้วถ้าเกิดบินเครื่องที่มันเล็กลงมาหน่อยอย่างเช่นเซสนาหนึ่งห้าศูนย์อย่างเงี้ยครับก็ค่าใช้จ่ายน้อยหน่อย
อื
ก็ตอนนั้นจำได้เก็บครบสามร้อยชั่วโมงแล้วก็กลับไปสายการบิน
ม
แล้วก็เขาก็ส่งไป
อ๋อ
train type rating นะฮะที่ Flight Safety ที่แอตแลนตา
ก็คือสมัครได้ก่อน แล้วเราค่อยไปเก็บชั่วโมง
ก็ ใช่ครับ